ชร น้ำเพชรคะน้องเพชรมีน้องชื่ออะไรบ้างคะ
เรื่อง หน้า
อะค่ะมีน้องชื่ออะไรบ้างคะตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
วันนี้ที่หมี
แล้วอีตัวนี้ล่ะคะ
ตะเบา
แล้วตัวชมพูอะคะ
ชมพูนี่
ตัวแดงชื่ออะไรคะ
เด็กชื่อกบ
อ๋อแล้วน้องน้ำเพชรได้ชุดมิกกี้เมาส์หรือยังคะ
ตายแล้ว
ชอบไหมคะ
ชอบ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไหนน้ำเพชรเงยหน้าสิคะ แล้วน้ำเพชรว่าชุดนี้น้ำเพชรใส่แล้วสวยไหมคะ
สวยสิ
สวยเหรอคะ
ต้องหยิบที่ทานนะ
เหรอคะ
หยิบที่ทานได้
อืม แล้ววันนี้น้องน้ำเพชร
น้องเพชรจะแอบได้ที่ทาน
น้องน้ำเพชรเห็นยุงไหมคะ
เห็นอ่ะ
แล้วมันน้ำเพชรทำยังไงอะคะ
ต้องแอบในใจที่ทานนะ
เหรอคะ
มีนี่ด้วย
เหรอคะ
มีนี่แอบด้วย
แล้วน้ำเพชรแอบมันได้เหรอคะ
แอบมันได้ค่ะ
ไม่กลัวเหรอคะ น้องน้ำเพชรกลัวยุงไหมคะ
กลัวสิ
แล้ววันนี้น้องน้ำเพชรจะร้องเพลงให้น้องฟังไหมคะ ร้องเพลงอะไรคะ
ยกเพลงนั้นก็คือดีของฉัน
อ่าไหนร้องสิคะ
งาน เอาเลข10อ่ะ
อ่าเลข10อ่านับเลยค่ะ
เอ็ด 12 13 14 15 16 17 19 20
21
1 22 23 24 26 27 29 26 27 29 26
30
30แย่
เก่งจังเลยค่ะตบมือหน่อยค่ะ อันนี้น้องน้ำเพชรนอนจะนอนฝันดีไหมคะ
ฝันดีค่ะ
น้องเพชรยิ้มให้กล้องสิคะ
แล้วหมีอยู่ไหนอ่ะ
คะ
เขาหมีไว้ไหนอ่ะ
เอามาหอมสิคะ
ผมจะเบาเลยค่ะนี่
อืม น้ำเพชรแปรงฟันหรือยังคะ
เพลงแล้ว
แปรงแล้วฟันผุไหมคะ
ผ่าน
ไหนหยีฟันดิขอดูฟันหน่อยอ่ะ ดูฟันหน่อยค่ะ อ่ะยืนค่ะยืน ยืนโชว์ชุดหน่อยค่ะยืนดูชุดกระโปรงหน่อยค่ะยืนค่ะยืน
อยู่แล้ว
ยืนแล้วเหรอคะ
แล้วค่ะ
งั้นวันนี้แค่นี้นะคะลูก
แค่นี้ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
Good night ค่ะ
Good night
ยิ้มหน่อยสิ
นี่2 3เอาไว้เข้ากันเอาเข้ากัน
บ๊ายบาย